วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการหมุนนาฬิกาถอยหลังได้ไหมนะครับ คำตอบคือสำหรับนาฬิกาข้อมือเนี่ยสามารถหมุนถอยหลังได้ เพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยได้ออกแบบมาสำหรับส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะยกนาฬิกา ออกมาเป็น 2 แบบนะครับ อันเนี้ย ตัวทางขวามือเนี่ยครับ Jaeger-LeCoultre เนี่ย เป็น ระบบปฏิทินถาวร Perpetual ถ้าเป็นนาฬิกากลุ่ม Complicate ประเภทนี้ไม่ควรหมุนถอยหลังนะครับในช่วงที่เขาเปลี่ยนวันที่ ก็ตั้งแต่ช่วง 4 ทุ่มถึงตี 3นะครับ ตรงหน้าปัดเนี่ยเขาจะมีบอกเลย นะครับ จะขึ้นเป็นสีแดงเลยครับ ความหมายก็คือ ถ้าเราหมุนนะครับ เราจะเห็นว่า เข็มเล็กๆตัวนี้บอกช่วงกลางวันกลางคืน เขาจะบอกเลยว่าเนี่ยสีแดงตัวนี้ความหมายคือ danger zone นะ ระหว่าง 22 นาฬิกาถึงตี 3นะครับ ถ้าเกิด เข็ม นาฬิกาของเราเนี่ยมาอยู่ช่วงนี้เราห้าม ตั้งวันที่เร็วโดยเด็ดขาดนะครับ การตั้งวันที่เร็วก็คือ เมื่อเราดึงมา1 step เดี๋ยวผมปรับหนีช่วง danger zone แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ครับ ตอนนี้เข็ม บอกกลางวันกลางคืนมาอยู่ตำแหน่งนี้ปลอดภัยครับ เราสามารถตั้งวันที่เร็วได้ เห็นไหมครับ ปกติ อย่างนี้นาฬิกาไม่มีปัญหาแน่นอน แต่เมื่อใดที่เข็ม บอกกลางวันกลางคืน มาอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมครับ ช่วงระหว่าง 22 นาฬิกาถึงตี 3เนี่ยห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ระบบพวกนี้จะเพี้ยนเลย และมี โอกาสพังสูงมาก นะครับ ถอยหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ยกเว้น ในกรณีนี้ เมื่อวันที่เปลี่ยนนะครับ สัปดาห์เปลี่ยน เรียบร้อยเนี่ยแล้วเราหมุนมันเขาเพิ่งเปลี่ยนวันที่ สัปดาห์ใช่ไหมครับพระจันทร์เนี่ยแล้วเราไปหมุนถอยหลังเนี่ยครับ เข้ามาช่วง danger zone เนี่ย จะค่อนข้างอันตรายนะครับ นานๆครั้งไม่เป็นไรแต่บ่อยๆไม่ดีนะครับ เพราะด้านในจะมีกลไกที่เป็น ลักษณะเหมือนใบพัด ไม่สามารถย้อนทวนเข็มได้ ดังนั้นถ้าเป็นกลุ่ม complicate แบบนี้ต้องระวังเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมนี่หลักแสนนะครับ ในการส่งไปเมืองนอกซ่อมเพราะว่าอะไหล่ก็ไม่มีด้วย ทีนี้เรามาดูนาฬิกา วินเทจ ที่เป็นจังหวะเดียวนะครับ จังหวะเดียวคืออะไร พอเราดึงมะยมเนี่ย เราตั้งเวลาได้เลยนะครับ เราไม่สามารถตั้งวันที่ไวได้เห็นไหมครับ ตำแหน่งแรกไขลาน พอจะดึงตั้งวันที่ไวไม่มีตั้งเวลาได้เลย ถ้าเป็นนาฬิกาตัวนี้ เราจะเปลี่ยนวันที่ สมมุติว่าวันปัจจุบันเป็นวันที่ 19 นะครับ แต่หน้าปัดนาฬิกาเราเนี่ยเป็นวันที่ 20 อย่างนี้ถ้าเราจะตั้งวันที่เนี่ย เราต้องหมุน หลายรอบมากใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องหมุนถึง 2 รอบในการเปลี่ยนวันที่ 1 ครั้ง เป็น 21 โอเคครับ 21 เนี่ยผมหมุนไปรอบที่ 1 รอบที่ 2 วันที่ถึงจะเปลี่ยน เนี่ยถ้าเราหมุนอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยจาก Cannon Pinion เนี่ยครับ มะยม บริเวณยางมะยมจะเกิดความร้อนสูงเสียหายหนักนะครับ ดังนั้นผู้ผลิตเนี่ยก็เลยซ่อนกลไกไว้อย่างหนึ่งในการตั้งวันที่เร็วสำหรับ จังหวะเดียว นั่นก็คือให้เราหมุนถอยหลังไป 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณ 2 ทุ่ม และเดินหน้า สังเกตวันที่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ ถอยหลัง 4 เดินหน้า เห็นไหมครับเราจะสามารถเปลี่ยนวันที่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ การสึกหรอเราจะน้อยลง เพราะเราหมุนเพียงแค่ 4 ชั่วโมง เดินหน้า 4 ชั่วโมงแค่นั้นเอง ดังนั้นนาฬิกาพวกนี้จึงถอยหลังได้นะครับ ก็ความเชื่อที่เกี่ยวกับ การหมุนนาฬิกาถอยหลังแล้วนาฬิกาจะเสียนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่นาฬิกาข้อมือครับ เป็นนาฬิกากลุ่มโบราณ เช่นพวกแขวนผนัง คุกคูนาฬิกาสามลาน มอนเต้ ไหมซอ จะเป็นพวกกลุ่มนั้นไม่ควรหมุนถอยหลังนะครับ เพราะว่า กลไกเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ หมุนเข็มถอยหลัง แล้วก็ไม่มีชุดทอนกำลังตรงเม็ดมะยมด้วย ดังนั้นถ้าเป็นกลุ่มนาฬิกาที่เป็นแขวนผนังเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาดนาฬิกาจะหยุดเดิน โอเคนะครับ